นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งจักรยานไฟฟ้า 1,000 2,000 ก็ได้นะครับ งวดจั่งใดเฮาจั่งมาคุยกันนะครับ ผ่อนสบายนะครับ นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งจักรยานไฟฟ้า นี่ครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ มาเบิ่งเอาเลยนะครับ ขายถูกๆ ผ่อนได้ ดาวน์ได้นะครับ แบบสบายสบายนะครับ ดาวน์ 1,000 2,000 ก็ได้นะครับ งวดจั่งใดเฮาจั่งมาคุยกันนะครับ นะครับ ผ่อนสบายนะครับ สามล้อก็มีนะครับ มีหลายหลายสีให้เลือกนะครับ
เข้าไปในศูนย์ค่ะ ร้านแมนมอเตอร์นะคะ ปั๊มน้ำมัน ปตท.
นะครับ นี่ครับพี่น้อง สนจิตสนใจนะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ เข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ มีหลายสีนะครับ ให้เลือกนะครับ ผ่อนสบายกระเป๋านะครับ ดาวน์ถูกนะครับ ผ่อนสบายกระเป๋านะครับ ราคาเท่าใดเฮาจั่งมาคุยกันนะครับ นี่ครับ มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับพี่น้อง อันนี้พี่น้องอาจสิใช้หลายแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเลือกเบิ่งกันได้นะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ สามล้อก็มีนะครับ สองล้อก็มีนะ อันนี้มาใหม่นะครับ รุ่นใหม่ ตัวใหม่นะครับ นี่พี่น้อง มาใหม่นะครับ โครงสร้างสิใหญ่นะครับ นี่ครับ รับประกันแบตเตอรี่กับมอเตอร์ 6 เดือนนะครับ มีหยังเข้ามาหา
นี่ 550 วัตต์
550 วัตต์บ่ครับ ตัวใหม่ มาใหม่ล่าสุดเนาะ สนจิตสนใจเข้ามาแวะชมกันได้นะครับ วางดาวน์ก็ได้นะครับ ผู้ใดบ่มีเงินสดนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในราคา 13,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สิ 13,000 คือกัน ตัวนี้นะครับ 450 วัตต์นะครับพี่น้อง รับประกันไดกับ แบตกับมอเตอร์นะครับ 6 เดือนนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจรถจักรยานไฟฟ้านะครับ มาเลือกเบิ่งเลยครับพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นกันเองนะครับ เสมียนกับผู้จัดการก็ต้อนรับดีนะครับพี่น้อง มาครับ มาเลือกเบิ่งนะครับ สนจิตสนใจนะครับ จักรยานไฟฟ้าไว้ถ้าขี่นะครับ น้ำมันแพง เฮามาเอาจักรยานไฟฟ้าดีกว่าครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้นะครับ มาเลือกเบิ่งกัน มาเลือกชมกัน มาเอาไปขี่นะครับ สามล้อก็มีครับพี่น้อง สนจิตสนใจมาเลือกเบิ่งเลยนะครับ ราคากันเองนะครับ คุยกันได้นะครับ สิดาวน์เท่าใดก็ได้นะครับ สิส่งเดือนเท่าใดก็มาคุยกันนะครับ วางดาวน์นะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ผมพาเบิ่งจักรยานไฟฟ้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ ติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ